ก็มาเริ่ม หัวข้อถัดไปกันเลยนะครับ ข้อหัวข้อนี้ก็คือการเคลื่อนที่เชิงเส้นนะครับ ก็ ก็ออกข้อสอบทุกปี ก็ดูโจทย์ข้อแรกกันเลยแล้วกัน โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่า รถคันหนึ่งเคลื่อนที่แนวเส้นตรง โดยลดความเร็วจาก สามสิบ เมตรต่อวินาที เป็น สิบ เมตรต่อวินาที จงหาความหน่วงที่เกิดขึ้น ก็ข้อนี้นะครับ ก็เป็นข้อข้อสอบที่ถือว่าง่ายมากๆ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เขากำหนดมาเป็นโจทย์ยาวๆเนี่ยครับ มันคือตัวแปรอะไร อย่างโจทย์ข้อนี้ครับ เขาบอกว่า ลดความเร็วจาก สามสิบ เมตรต่อวินาที เป็น สิบ เมตรต่อวินาที แสดงว่า ความเร็วตอนแรกครับ เป็น สามสิบ เมตร ต่อวินาที ความเร็วตอนหลังเป็น สิบ เมตรต่อวินาที ความเร็วตอนแรกครับ เราจะใช้ตัวย่อว่า u u เท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาที และความเร็วตอนหลังครับ เรียกว่าความเร็วปลาย เราใช้ตัวแปรว่า v v เท่ากับ สิบ เมตร ต่อวินาที และก็จงหาความหน่วงที่เกิดขึ้น ความหน่วงที่เกิดขึ้นครับ มันก็คือความเร่งอะครับ ความหน่วงเท่ากับความเร่ง แต่เป็นความเร่งที่เป็นลบครับ อ่า ข้อนี้ก็สำหรับหลายๆคนที่อาจจะลืมนะครับ พี่ก็เลือกพี่พี่ก็จะเลือกข้อนี้มาเพื่อรื้อฟื้น ความทรงจำสักนิดหนึ่ง ก็ก่อนอื่นครับ สูตร ในการที่จะคำนวณการเคลื่อนการเคลื่อนที่เชิงเส้นครับ หลักๆจะมีอยู่ ห้า สูตร รวมสูตรที่เราใช้กันตอนม.ต้นด้วย สูตรที่หนึ่งครับ S เท่ากับ วี ที สูตรที่สอง S เท่ากับ U บวก V ส่วนสอง T สาม S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสอง สี่ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวก สอง เอ เอส และห้าครับ V เท่ากับ U บวก เอ ที อ่าสูตรแรกนะครับที่พี่ เขียนด้วยตัวแดงครับ เพราะว่ามันมีการแตกต่างกันนิดนึง น้องๆอาจจะจำได้ว่า S เท่ากับ วี ที เนี่ยเราใช้กันตอนม.ต้นใช่ไหม แต่ตอนม.ต้นน่ะสิ่งที่ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมันไม่มีความเร่งใช่ไหมครับ แสดงว่าสูตรเนี่ยครับใช้ได้ก็ต่อเมื่อความเร่งเป็น ศูนย์ ส่วน อีกสี่สูตรที่เหลือนะครับ เราใช้กันตอนม.ปลาย ใช้ได้ก็ต่อเมื่อความเร่งคงที่